สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับวันนี้มาส่งงานกับ Ford Ranger T หก นะครับ เปิดไฟหน่อยครับ อ่าปิดครับ เปิดไฟดีครับ คันนี้นะครับจากโคมเดิมเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ลูกค้าบอกไม่สว่างนะครับ เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น Phoenix Pro Max เจ็ดสิบ วัตต์นะครับอ่าตัวนี้เป็น bi-laser นะครับ ติดตั้งคู่ไปกับวงแหวน บี เอ็ม Style นะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็น แอล อี ดี นะครับ กินไฟน้อยนะครับ ประหยัดไฟขึ้นนะครับ อ่า เปิดไฟต่ำครับ ไฟต่ำนะครับ จากของเดิมก็เป็นฮาโลเจนกินไฟเยอะนะครับ ตัวนี้ปรับเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Phoenix Pro Max เจ็ดสิบ วัตต์นะครับ เป็น bi-laser นะครับ สูงต่ำในตัวยกให้สูงหน่อยครับ นี่นะครับ ลูกแก้วใสๆเคลียร์ๆเลยนะครับ ดูแสงหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ตัวนี้นะครับเส้นคัตออฟคมๆนะครับ แสงเข้มๆเลยนะครับ ยกไฟสูงที่สว่างทั้งซอยแน่นอนนะครับ ดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ แสงในตัวรถและนอกตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์แบบนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ